รายการคู่ขวัญแต่ไปทางนี้ได้มันเป็นความลับเว้ย
เราไปทางนี้หรอก เป็นสีอะไร
ดำ
มึงมึง สู้ได้
มึงมึงยังไงมึงยังไงอีน้ำมันสารแหน่โหนี่น่ากินมาก
กลิ่นไหม้แรงมาก อุ้ย
แย่แล้วเชี่ยเชี่ยเชี่ย
สวัสดีค่ะ
อาขอประกาศก้าวซูดคำว่าซูดคือมันเป็นโลโก้ใหม่ของเรา
โลโก้ใหม
เออคือ่ร้านที่เป็นสเลิฟไทยแต่อยากให้เห็นว่าถ้ามาคือร้านไม่ได้ชื่อร้านซูดแต่มันเป็นแค่โลโก้แต่อยากให้เหมือนแบบคนเริ่มชินกับมันเดินออกจากร้านแล้วนะเกิดอะไรขึ้นเล่า
ค่ะ ก็คือเดินออกจากร้านกำลังจะควักกล้องออกมาถ่ายกันแล้วแล้วก็เดินสวนคุณลูกค้าค่ะมาเป็นครอบครัวไง
เขาก็บอกว่าเมื่อกี้เขามาแล้วแล้วก็คืออีกห้านาทีร้านมันปิดคือร้านที่เนี่ยหลายร้านเลยนะคะวันจันทร์ถึงศุกร์อ่ะเขาจะมีช่วงพักอันนี้มันแล้วแต่เขตด้วยนะร้านส่วนใหญ่ในย่านนี้ที่เราอยู่อ่ะหรืออีกหลายๆที่เลยนะเท่าที่พี่รู้อย่างเงี้ยสามถึงห้าเขาจะปิด
สามถึงห้าโมง
อ่าครัวมันอาจจะมีการพักเสาร์อาทิตย์จะเปิดตลอดเขาว่าเขามาแล้วแล้วอีกห้านาทีครัวมันจะปิด
เนาะ อ่า
แล้วคือมันไม่ทันเขาก็เป็นคนดีนะคือน่ารักคือไม่เป็นไรเขาเลยไปเดินเล่นแถวนี้
แล้วก็มาใหม่
แล้วก็มาไม่ อ่ะ
ขอบพระคุณขอบพระคุณทุกท่าน
กลับมาอีกครั้งนะครับวันนี้เป็นรายการคู่ขวัญแต่ไปทางนี้ได้อันนี้เป็นรายการใหม่นะรายการคู่ขวัญรายการ
เราไปทางนี้หรอก ปีนี้จะเจอเราไปเรื่อยๆเราจะคู่กันแบบเจอ
เพราะว่า คือเราขายคู่ตอนนี้เราขายงานคู่พี่ซี่เกิด
คือปกติอะเวลาเขา
ณเดชน์ยาย่าหมากคิม
เวลาคนรับงานคู่เขาแบบพีพีบิวกิน
ใช่
ที่นึกออกปะณเดชน์ยาย่า
ณเดชน์ยาณเดชน์ยาย่าหมากคิมนะฮะพีพีบิวกินไม่ฮะลูกกอล์ฟพิชชี่มาแล้วนะ
อะไรใหม่ๆเกินมากแต่ก็เนี่ยแหละค่ะ
แล้ว ที่งงกว่าคืองานคู่ผัวไม่มีเลยนะ
เหมือนกันจะกลายเป็นเมียเขาจริงๆวันนี้จะเข้าครัว
ถูก วันนี้เข้าครัวแล้วก็
เพราะว่าพี่เขาลั่นวาจาเอาไว้ดิฉันจำได้
ถูก No way.
digital foot ลอง ชีสเลยตอนนี้
I can I can cook for you. I feel confident
Yeah.
enough. ฉันมีความมั่นใจในการทำอาหารให้คนแล้ว But you have to eat what I eat.
Okay. That's fine. ว่าชีมั่นใจในการทำอาหารขึ้นแล้ว
อ่ะคือก่อนหน้านี้เอาพูดตรงๆคือเกลียด
เกลียดตัวแบบ
มันจะมีหมวดที่เกลียดไม่ชอบไม่อยาก
ไม่อยากทำอาหาร
ไม่อยากทำอาหารไม่ชอบหั่นไม่ชอบล้างไม่ชอบอะไรแล้วมันก็มีวันที่เหมือนแบบทำเพื่อ
อ่า
survival อยู่ที่นี่แล้วแบบ eat out ทุกวันมันไม่ make sense
อ่า
แล้วก็อยู่บ้านก็เออทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยจนมันก็เปลี่ยนมาเป็นวันที่แบบเริ่มมีเหตุผลในการอยากทำอาหาร
จริงปะ
เหตุผลนั้นคือไปซื้อจานมาใหม่บางครั้งการทำอะไรสำเร็จอะเหตุผลมันจะไร้สาระแค่ไหนอะช่างแม่งเหอะถ้ามันสำเร็จเพราะวันนี้กลายเป็นว่าฉันทำอาหารแล้วก็มี vlog เมาส์มอยกับแฟนคลับฉันไปสิบนาทีระหว่างทำอาหารใส่แว่นดำแต่งตัวเลิศของฉันฉัน joy กับมันเพราะฉันจะได้ใช้จานสวย
ซึ่งวันนี้น้องจะได้อีสมอนจานที่สวยใบนั้นของพี่ไหม
ถูก ถูกได้เลยแล้ววันนั้นที่ไปซื้อไอ้เครื่องทำเอสเปรสโซ่อะ
อืม
นี่ก็ทำเอสเปรสโซ่
อ่าอ่าอ่า
ไม่ใช่ว่าอยากกินเอสเปรสโซ่เพราะอยากใช้แก้วสวย happy ก็เลยกลายเป็นว่าเออรู้สึกกลับมาที่คำว่ามั่นใจกับการที่เหมือนทำให้แขกแล้ว
แต่พอ โอ้มันก็ดี อุ้ย
คือก่อนหน้านี้แน่นอนทำให้สามีกินน่ะนางก็ต้องกินไปเขาเรียกว่าตามมีตามเกิดแต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าแบบว่าถ้าไม่ชอบก็เรื่องของมึงละไม่ใช่ไม่ใช่
ก็สะดวกทำแบบนี้
ไม่ใช่ปัญหาของฉันแล้วจ้ะพี่ชีเป็นต้น
ดิฉันสะดวกทำแบบนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเป็นครัวขากขาก special epic เราจะไปบุกบ้านพี่ลูกกอล์ฟให้คุณพี่เขาไหนทำให้อีซิ
เออแต่ว่าเมนู
ที่ว่ามั่นใจแล้ว
เมนูมันจะเป็นแบบ comfort food นะ
อยากรู้เมนูวันนี้แล้วอะเดี๋ยวจะทำให้พี่อีทด้วย
เหมือนเดิม เหมือนเดิม
เมนูคืออะไรเมนูคืออะไร
เมนูเหมือนเดิมอันนี้พี่ว่าจะแปลกขึ้นหน่อย
โอเค
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์
เออต้องแบบว่าอยากรู้ signature dish ว่าจะมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยววันนี้ดิฉันจะทำ
เออ
comfort food ของน้องให้พี่ด้วย
จะทำให้ฉันกินด้วย
ใช่ ทำไมหน้าตาดูแบบมี concern มาก
ฉันกลัวเห็ดไหม
แปะทิ้งไว้จนลืม
งั้นคนละจานไหมล่ะอะ
ได้แต่ฉันอะจะใช้ครัวเธอนะ เคยไปทำกับข้าวที่ครัวบ้านฉันละ มันถึงเวลาแล้วค่ะ ที่ดิฉันอะจะทำกับข้าวที่ครัวของคุณว่าจะเมนูอะไร
พีชี่ก็ถามว่าจะกินอะไรแล้วมันบอกว่ามีแบบหม้อป่ะมันน้ำมันแล้วน้ำมันเยอะป่ะมัน oily แน่ๆเลย
มันอ๋อนี่มัน
พีชี่พี่ไม่ชอบกินอะไร oily
เธอจะต้องกินสิ่งนี้ <laughs> คอนเซ็ปต์หรือเราแวะซื้ออันนี้ไว้เผื่อกันตายปะเราแวะตลาดเลยปะ
ไม่ต้อง
เผื่อเราไม่รอด
เราทำได้พีชี่วันเนี้ย I can
อะไรอะไรนะคะ
I can buy myself flowers ไม่ใช่อยากอยากได้ดอกไม้
คือพี่ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในส่วนผสมของ comfort
but I want you to buy me flowers.
อันนี้ประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักปะ
ไม่เป็นประโยคคำสั่ง I want you to buy me flowers.
ได้ สิคะ ต้องรีบซื้อก่อนวาเลนไทน์เพราะราคาจะขึ้นสูงมาก
ด่วน
นี่ละนี่ละนี่ละทุกคน
นาง keep he's a keeper ไง
อ๋อเพราะว่า he's a keeper สอนสำนวนสอนสำนวน
keeper ก็คือคนที่เราควรจะเก็บเอาไว้ปะ
เก็บเอาไว้ keeper
อ่าเราได้ละ
อันเนี้ยทำกับปลาอร่อยมากเลยคนแพนแล้วก็โยนอีผักเนี้ยลงไปโคตรอร่อยเลย ปกติอันนี้เป็นเมนูที่ทำให้พี่พอกินปะ
ถูกเต้าหู้ทั่วไปนี่แหละเต้าหู้ทอดนี่แหละ
อันนี้คือทอดมาแล้วเหรอ
อันนี้มัน smoked มาแล้วอะไม่เคยลองนะแต่ก็ดูนี่ได้อยู่นะ
น่า eat อยู่นะ น่า eat อยู่นะ
original tofu
comfort ของแท้จะไม่ออกไปไหนเลย
original ไม่เลย
ไม่ เลย
That's it That's it พี่พอละเฮ้ยแค่นี้ฉันเลิศแล้ว
น้องมีแค่นี้พอ
What ไข่เจียวล้านเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยเศร้ามาก
เศร้าอะไร
เจ๋วมาก
ครั้งที่แล้วจำได้หรือเปล่าว่าทำอะไรให้น้องกิน เธอทำไข่เจียวให้ฉันกิน
อ๋อเออ ใช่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 แรงมากพี่ซีก็วันนั้นฉันมันทำได้แค่นั้นน่ะฉันเปลี่ยน I have changed
Advance เลย มาเดี๋ยวน้องเลือกดอกไม้
ดอกไม้พี่อะ
น้องเลือกดอกไม้ให้ ให้น้องเลือกให้เลยใช่ป่ะ
yes fine
You sure you มี preference ไหม
of course no
พี่ลูกจะชอบดอกไม้อันไหน ทรงอย่างพี่ลูกจะต้องชอบ สีอันนี้ปะยากจังเลย เอาสีเหลืองไปละกัน คุณ รับสีเหลือง
Oh my god no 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 no
no อ้าว โอ้ยยาก I'll buy you flower แต่ you เลือก
sorry I'll I'll pay for these ขอเลือกขอเลือกได้ไหม
ไหนได้สิ
I want these พี่จ่ายอันนี้
คุณไม่ชอบสีเหลืองเหรอ ไม่ไม่ไม่ I'll get you this
ไม่ ได้หมดแต่วันนี้อยากซื้ออันได้อันนี้ไงวัน นี้อยากได้อันนี้น่า
I'll get you this yes you sure you มี preference ไหม
รัก Of course no
นี่ค่ะ ซื้อแล้วค่ะ ซื้อดอกไม้
ขอบคุณพี่ชี่ถือมันจะเหมือนพี่ซื้อดอกไม้ให้พี่ชี่อ่ะ
คุณพี่
<laughs> มันจะเหมือนผู้ชายคนนี้ตามใจแฟนอีกแล้วอ่ะ
แล้วฉันก็ได้ ใช่ เป็นผู้ชาย green flag อีกแล้วเหรอ
เออ
ผู้ชายธงเขียว เฉลย ภาพตัดมาสังคมเป็นพยาน
สังคมเป็นอย่างเรื่องราวมี plot twist but I want you to buy me flowers
comfort อันนี้ประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารักปะ
ไม่เป็นประโยคคำสั่งคน
อะไรเอ่ย
เมาอยู่กำลังเดินกลับบ้านแล้วเจอนี้
เอาอีก
เฮ้ย Missing you was part of moving on
การคิดถึงคุณก็เป็นส่วนหนึ่ง
ของการ move on แหละ ก็คือ move on ก็
เออของ process การ move on
move on แล้ว แต่ก็ยังคิดถึงอ่ะ ก็ได้นี่เออ ไม่ได้หมายความว่า
อืม
move on แล้วต้องไม่คิดถึงปะเฮ้ย
อื ม
โคโคเค yeah.
ทันเพลงปะเนี่ยกลัว
ทันกันอยู่สองคน
กลัวอะไรที่มันแก่ๆแบบตาตากะตากะเด้นะอะไรอยู่นะไม่รู้ทันว่าตอนเด็กอะ
ตาตานี่นี่เน่
แต่ก็แค่ที่ที่กลัวยุคนั้นจังเลยอะ
คือซึ่งเสียงเหล่านี้เผลอๆอีเสียงไก่นั่นเป็นเสียงเธอหรือเปล่า
ฉัน บางกอก
บางกอกที่กาซิบก็สิบกาซิบอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนอย่างล่าสุดอะน้องอะเพิ่งค้นพบว่าพี่โมเมอะเป็นเสียงลาล่าเทเลทับบี้
อาจจะไม่รู้หรอ
ฉันเพิ่งรู้เป็นดารามาตั้งแต่แบบยุคก่อน
อะไร
การนึกออกใช่ปะพี่เป็นเสียงของอะไรปะเนี่ย
Shut up คือ ไม่มีเลยไม่มีเลย
อย่าให้รู้นะก็ก็ก็แค่
ไม่เลย ใช่เยอะฉันแค่เล่นเอียเนื้อคู่ไปแค่นี้ยังเอาออกไปไม่ได้เลยเนี่ยก่อนวันพ่อเนี่ยวนกลับมาจนกูเหนื่อยแล้วเนี่ยเลยฮะ
กลัว สาวเดินจะถึงบ้านแล้วพี่บอกว่าให้เดิน
จะนั่งรถเมล์เออเดินได้เดินได
ให้เดินนั่งรถเมล์แต่เดินได้ไม่ติด เดิน้ได้ไม่ติดผู้ชายหลอกมาเดินเพราะว่าผู้ชายอาจจะอยากใช้เวลาอยู่กับเรานานๆหรือเปล่าเขาก็เลยแบบ
แปลว่าผู้ชายประหยัดค่ะนะคะ
สองพันยี่สิบหก ไม่ได้มืดขนาดนั้น
พร้อมทำอาหารแล้วค่ะกับอายิโนโมโตะมึงต้องมีแรงบันดาลใจในการทำอะไรบางอย่างซึ่งว่าถ้าเกิดฉันจะทำอาหารด้วยลุคเนี้ยมันก็โอไงฉันก็ happy ของฉันป้า
ก็ ก็ได้ ก็ได้ น้องดอกไม้มาแล้ว
ควรที่จะเหมือนเตรียม ingredients เอาไว้อะก่อนหน้านี้เหมือนเราแบบพอเราจะทำอย่างเงี้ยเราไปตั้งเตาก่อนแล้วก็เตาก็ร้อน
แล้วเราเลิกลาก
เตาร้อนและเราก็จะเลิกจะลากอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยแบบเข้าสู่ตั้งแต่ preparation ซึ่งอันเนี้ยจะทำเยอะหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวสาจะกลับมากินด้วย
ตื่นเต้นจังเลย โอเค
หุงข้าวไว้ให้เรียบร้อยแล้วเธอภูมิใจไหมที่ฉันมาไกลอ่ะ
I very am proud of you
จากวันที่ฉัน
ตัดกลับไปที่อีคลิปนั้นดูว่าคุณเขาแบบเอ้ยมันจะไม่มันจะไม่
And just like that one two ไปแล้วนะแค่นี้ช่วยแค่นี้นะ alright you on your own
ทำไมถึงต้องใส่แว่นดำ
คือมันเกิดแต่ว่าแต่งตัวมาแล้วคือตอนเช้าจะออกจากบ้านอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็ต้องทำอาหารแล้วแว่นดำที่คุณเห็นของพี่เนี่ยเอาจงนะเอาจงๆมันไม่
เอาตรง
มันเป็นแว่นสายตานั่นหมายความว่าคุณอาจจะเห็นแบบนี้อ่ะเอ้ยพี่จะมองเห็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมองเห็นค่ะใส่แว่นดำเข้าครัวเลยเข้าใจได้ในความเป็นห่วงสะดวกแบบนี้
ๆค่ะ อันนี้เขาใส่จนชิน
ชอบแบบนี้แล้วก็รู้สึกแบบได้ energy ก่อนที่จะใส่แว่นดำตอนนี้มีเม้นต์มาแล้วว่าทำไมเขาใส่สูทด้วยดีกว่า
อ๋อ
<laughs> อ๋ออย่างนึงมันเป็นความลับเว้ย มันเหมือนแบบว่าแว่นดำอ่ะมันอำพรางความประมาท
อ๋อ
อ่า
มันก็เลยจะแบบเหมือน amp up ตัวเรานิดนึงใช่ไหม
เอ อ พี่ว่าบางครั้งมันเหมือนแบบ
เข้าใจเลย
ตาเราอาจจะล้าตาเราลอกแลกแบบประมงประมาไม่รู้จะมองอะไรบางทีพอใส่แว่นดำปุ๊บเราก็จะต้องโฟกัสมากขึ้นที่จะแบบไม่ต้องแคร์ว่าใครจะเห็นว่าตาเรามันอุ้ยตาเรากูประมาทสมมติแบบอะไรเงี้ยเปลี่ยนมาเธอมาดูฉันหั่นอ่ะสมมติวิวัฒนาการฉันไม่รู้ว่าฉันหั่นถูกหรือผิด
โอเค ดิฉันคิดว่าเขาหั่นได้ดูน่ากลัวน้อยกว่าฉันในครัวค่ะค่ะมีคนพยายามสอนน้องให้ทำแบบนี้หลายรอบแล้วแต่น้องรู้สึกเกรงและไม่เป็นธรรมชาติแล้วน้องรู้สึกว่าการจับมีดแบบไม่ธรรมชาติมันน่ากลัวกว่าการจับให้ถูกต้องแบบรู้มุมจับเรา
So you do you Peachy you do you
ก็เลยแบบก็ปล่อยคนดูเขาเสวนิ้วไป
กระเทียมพี่พร้อมละเดี๋ยวพี่คิดว่าพี่จะเตรียมเต้าหู้เต้าใจไว้หน่อยก็น่าจะเริ่มผัดได้แล้วนะ
เต้าหู้ที่ชีไม่เลือกแบบสโมกมาด้วยซ้ำ
อืมชี่จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะพี่ชี่เราก็ต้องตัด
ไหนๆนะดราม่าสังคมคำถามสังคม
อะไรอีกอะพี่ชี่คำถามสังคมเริ่ม
สังคมถกเถียงกันอยู่พี่บอกสังคมไปสิคะว่าพี่เห็นเสื้อเนี้ยเป็นสีอะไร
ดำดำ
มึงมึง
ดำไม่ไม่ไม่เดี๋ยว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 
เอาด้วยปลาเนื้อคือชาวเน็ตอ่ะเห็นแค่ผ่าน
ฟ้าอ่อนจ้ะ
นี่แหละนะคะ
ฟ้าอ่อน
จบนะทุกคนแต่จริงๆเนี่ยมาดูในกล้องนี้มันก็ดูฟ้าอ่อนแล้ว
เราเห็นเป็นสีอะไรกัน
ม่วงเทา
What What
ไม่แต่ว่ามันดูม่วงจริงคือน้องถ่ายอีกกล้องหนึ่งอ่ะมันดูม่วงสังคมก็เลยถกเถียงสังคมก็บอกว่าม่วงที่ถูกต้องฉันก็พยายามบอกทุกคนว่าทุกคนมันเป็นสีฟ้า
เฮ้ย หรือมันกลับมาเป็นแบบไอ้นั่นหรอมัน
That dress เหรอเอาเป็นว่าถ้าคุณเห็นคลิปนี้ตอนนี้คุณคอมเมนต์บอกข้างล่างนี้ว่าทุกคนเห็นสีเนี้ยเป็นสีอะไร <laughs> That jumper
เออที่แบบจำได้ป่ะมันมียุคนึงอะ
เดือกออกเลย
ที่ยายแบบ
เห็นชีเป็นสีม่วงหรือสีขาวหรือม่วงหรือสีขาวหรือ
เออแล้วคนเออแล้วคนโอ้ยพี่ชีโฟก
จะ ชิ้นนี้อาจจะยัง
ัส
ครับคุณเขามาละ
สวัสดีครับวันนี้ผมทำอาหารภรรยากินนะฮะว้า
เอ้ย
ยกลับบ้านไปเถอะเธอ
เธอทำไมเธอไล่เราอันนี้คือ
น้ำมันก่อน oil rapeseed oil
เธอมีน้ำมันพืชปกติไหม
ไม่รู้วันนี้ยายหลัวซื้อมา
ฉันต้องใช้อันนี้เหรอคะน้ำมันเธอไฮโซเกินอ่ะฉันไม่กล้าใช้แล้วอ่ะ
คือชอบหม้อนี่เพราะว่า
เพราะว่า
ยายมีอันนี้ไงเราสามารถแบบมึงซิอีน้ำมันมึงจะอาอีน้ำมันมึงมึงยังไงมึงยังไงอีน้ำมันสารแหน่จะโดนกูเหรอเอาลงปุ๊บพี่จะทำให้ไฟอ่อนลงนิดนึงเพราะว่าพี่ได้บทเรียนแล้วว่าก่อนหน้านี้คือไฟแรงมากแล้วกระเทียมพี่
เราสามารถสู้ได้ ไม่เหรอ
ไม่มากนี่เห็นไหมเป็นไงเป็นไงเป็นไงมึงจะมาโดนกูเหรออีน้ำมันกลับลงหม้อไปเลยอีดอกขอโทษค่ะกดกดน้ำมันพี่จะทำการทอดเออเต้าหู้ก่อน
โกรธ โกรธโกรธ อุ้ย
มันสุกช้าสุด
ลดเกินคุณแม่เอาละเอาละอุ้ยเต้าหู้นี่มัน firm อยู่เนาะ
firm มากอันนี้ firm มากลดแล้วนะพี่ว่า
ดูดีนะชีไม่
จีไม่จีไม่ไหวจีไอ
พี่ก็จะไม่ได้ปรุงอะไรเยอะ
ไม่ค่อยอ่ะเพราะแต่งตัวแรงแล้วอาหารเราน่าเบื่อบ้างก็ได้ ให้มันมี balance บ้างชีวิตอะมีสมดุลบ้างเถอะอ่ะเห็ดลงแล้วนะ
เฮ้ย
อันนี้คิดว่าน่าจะต้องเป็นคิวของเห็ดเห็ดก็ฉีกนิดนึงเพราะว่าล่าสุดผัวบอกว่ารู้เลยว่าลูกกอล์ฟผัดอาหารเพราะว่าไม่เคย
อ่า ไม่ฉีกไม่หือไม่อืออย่างเงี้ยหรอ
ไม่ฉีกเห็ดเลยคือมาแบบใหญ่มากแบบทงไปเลยให้ผัวกัดให้ขาดรัมรัมรัมไปเลยรู้สึกว่าแอบจะเยอะไปนิดนึงเดี๋ยวผักเราก็เก็บเราหั่นไปละเดี๋ยวมันใช้ได้อีก
อ่า เดี๋ยวมันก็สลดพี่ด่ามันสิมันจะได้สลด
สารแหน่
สิ่งหนึ่งที่น้องเรียนรู้จากการทำอาหารกับพี่ครั้งที่แล้วน้องเป็นคนผัดตื่นเต้นแล้วน้องจะหยุดผัดไม่ได้บางครั้งการจะทำให้เมนูมันออกมาดีเราจะต้องปล่อยเขาไป
แต่คือกระทะที่นี่มันไม่ไฟแดงมันไม่ใช่กระทะไฟแดงฟรึมไง
ผัดผักบุ้งถ้าแบบเป็น induction มันยากเนาะมันไม่มีกลิ่น
ใช่
flame
เออเนี่ยใครก็ตามที่เหมือนแบบเป็นคนเก่งๆเลิศๆ
ผัดผักบุ้งไฟแดงอย่างไรบน induction
induction อ่ะมันทำไม่ได้ อ่ะ ขออนุญาตลองกิน
อุ๊ย พี่รู้ป่ะคือน้องอ่ะเคยผ่านจุดที่แบบทำอาหารไม่เป็นในเบอร์ที่พี่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องชิม
อืม
พี่อยู่กับหนูอยู่หรือเปล่า
กูมองไม่เห็นเลยตอนเนี้ย
พี่อยู่กับหนูอยู่หรือเปล่า
อยู่อยู่อยู่แต่ว่าพี่กำลังแบบมองมันอยู่ว่าเอ้ยมันได้อยู่ มันเหมือนผู้ชายคนที่ตามใจแฟนอีกแล้ว
แล้วฉันก็จะ อันนี้ประโยคบอกรักที่ไม่มีคำว่ารัก
เฮ้ย
อุ้ยอร่อย
อ่ามันก็อูมามิมันก็เป็นรสแบบธรรมชาติ
อุ้ยต้องไปซื้อบ้างไรอีเต้าหู้ยี่ห้อเนี้ย
อ่ามันก็เป็นรสแบบธรรมชาติที่เหมือนแบบผัก
รู้เลยว่าเป็นไทย household มันเป็นรสชาติแบบกับข้าวบ้านอะ
ใช่ไหม
ทุกบ้านทุกบ้านคนไทยจะต้องเติบโตมากับเมนูประมาณเนี้ย มันจะมีอีผัดผักแบบเนี้ยอยู่ในบ้าน
นี่ไง
ง่ายๆรสที่บ้านเลยอะ
ผัดผักกะกะ และเมนูพี่ลูกกอล์ฟเสร็จแล้วค่ะ
ฟึบอุ้ย
อบไว้นิดนึงผักเสร็จแล้วเลยรัม
น่ายีสมาก คุณพี่จะใช่เอ้ยภาพมันจะดูโรแมนติกเกินนะ
เออ ได้อยู่ก็สวยหม้อใช่ไหม
ขอหม้อได้ไหมคะขอบคุณค่ะฉันรอดูนะว่าอีอีจานสวยของเธอพี่ชัยพี่ชัยมันทำอะไรอะมันเลิศจังเลย
เอาใหญ่แค่ไหน นี่เอามาจากไทยอ่ะน่ารักเนาะ
อันเนี้ยนี่ไม่ไม่นี่
อ๋ออันนี้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ใช่ฉันต้องตอกไข่ก่อนจริงๆแล้ว
eggs อ่าน้ำมันนั่นจะอ่าน้ำมันอยู่นี่ค่ะ
ฮะ
คิมิโนโตะ
ใส่ไม่เยอะ
โหอันนี้น่ากินมากเลยอ่ะ
ใช่อันนั้นน่ากินมาก
อันนี้คือโอ้โห
ทำได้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 ได้ได้
ได้ปะเนี่ย
อือ พี่ชอบกินเปลือกไข่ไหม
ไม่ครับ
อ้าวอีทิชชู่ฉันเมื่อกี้ไปไหนละ
อ๋อฉันทิ้ง
ทิ้งเร็วมาก
บิจี้อ่ะไม่รู้ไง
ฉันจะไม่เหลืออะไรไว้ที่
ฉันคือสตีเฟน
เธอคือสตีเฟนของจริงทำอาหารกับสตีเฟนกำลังตีตีอยู่หันไปทีเชี่ยส้มกูไปไหนแล้ววะเอาลงอ่างไปแล้ว
อยู่ในสิงใช่ฉันคือสตีเฟน
เมนูอะไรเอ่ยให้ทายเงอะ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 คืนค่ะ
That's it
พี่
น้อยจังเลยอ่ะ
คุณชอบเหรอคุณชอบ peppery เหรอ
โอ้ฉันชอบ pepper มาก
อ่ะคุณใส่คุณใส่นี่ไงเป็นเมนู co-op เดี๋ยวก็รู้เร็วๆเนี้ย
กำลังจะหยิบทิชชู่แล้วเอาตัวออกไปนอกนี้ก่อนนะกำลังแล้วกำลังแล้ว
อย่า เงียบสงบเอาก็มาอยู่เอาไงดีเอาไงดีทุกคนเดี๋ยวรอชีแป๊บหนึ่ง พี่กำลังจัดไข่เจียวน้อง
No I'm curious
อ๋อโอเคโอเคโอเค
นี่คือ curiosity
โอเค
not judgment เออเออโอ้ยทอดไข่เจียวในนี้อ่ะสวยดีนะ โอ้
คุณว่ามันจะมาปะ
มันจะเวลวูมา
เนี่ยนี่ไงนี่ไงแฟตละชีแฟตละชีมาอยู่ทุกคนชีมาอยู่
เออ อุ้ยถ้าเออเธอทอดในนี้มันก็เลิศอยู่นะ
นี่ไงตั้งใจมาทอดที่บ้านพี่
กระปุกกระปิก
ต้องพลิกน้องก่อนที่น้องน้องจะไหม้น้องจะไหม้ไหมอุ้ย แย่แล้วเชีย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  แย่แล้วแย่แล้วอันนั้นบนเตาเอออาต้องอาศัยช่วงที่พี่ลูกยังไม่มาทำไงดีวะเนี่ยอีชิชูกูชิชูกู
The kitchen is never messy when I cook. I love it. That's what I love about me. คือครัวไม่เคยเลอะ
โอเคฉันทำได้ฉันทำได้ก่อนพี่ลูกจะมาพี่ลูกต้องไม่รู้สิ่งนี้เอ้ยร้อนกูก็ต้องเช็ดแล้วตอนนี้ร้อนกูก็ต้องสู้ ลูกจะต้องไม่รู้สิ่งนี้
อะไรสู้อะไรฉันได้ยิน
ไม่มีอะไรเลยสักนิดเดียว ทุกอย่างโอเค
สู้อะไร
ทุกอย่างโอเค
สู้อะไร
สวยปะ
สวยเออสู้อะไร
เออ ขอจานได้ไหมจ๊ะ
จานน่ารักที่เหมาะกับคนน่ารักอย่างเรา คิ้วเนาะ
จานน่ารักจริงด้วย น้องจานที่มาพร้อมน้องถ้วยเหรอ น้องเป็นคอลเลกชันเดียวกัน
ใช
ฉันต้องทำตัวยังไงทีตอนนี้ขอออกจากเตาก่อน
่
ทุกคนกลิ่นไหม้แรงมาก แกว่าไง ฉันทำครัวเขาไหม้ปะ มาลองน้ำมันออก สู้ชีวิตมากช่วยด้วย ทำไมฉันถึงมาครัวขากอยู่บ้านเขา แล้วเขาก็ไว้ใจฉัน แย่แล้ว ไม่หล่อเล่น บ้าหรือเปล่า บ้าหรือเปล่า เมนู comfort คอมใจ บ้าหรือเปล่า ปึ้ง อุ้ยสวยมาก ลอง eat ใหญ่น้องเศษหืม
อันนี้เป็นจานมือสอง
โอ
ท้ี่เออซื้อมาที่ตลาดเมื่อนานมาแล้ว เอากลับไปที่ไทย
โอ
แล้วก็ไม่ได้ใช้
้
เอากลับมาที่นี่
เอากลับมา
น่ารักมากเลยอะ
นี่ไง นี่ไงนี่ไง
แล้วก็นี่ก็อันนี้ก็เป็นเซ็ตจานมือสองเหมือนกันที่ซื้อมาก็เดี๋ยวจะกินข้าวด้วยอันนี้ก็น่ารักดี
เย้อาปา plate up กัน
Cute
ตื่นเต้นเลย
เออที่สำเร็จมาก
ขอลองชิมก่อนว่ารอดหรือเปล่าขอ
เริ่ม
eat เลย เพราะว่าหิวมากวันนี้
อืม เริ่มเลย ไข่เจียวก่อน ขอลอง test
ก็คิดว่าได้
ต้องได้สิวะ
ลุ้นว่ะ
ดี ฉันชอบอะไรแบบนี้มาก
เฮ้ย ขอ eat เฮสพี่
อ่ะเขาเรียกว่าอะไรมันจะเหมือนเป็นอาหาร comfort มาก ๆ เลยว่ะอันเนี้ยเหมือนแบบที่แบบที่บ้านต้องมี
ใช่ใช่ มันจะต้องมีทุกบ้านอะเฮ้ย เต้าหู้ดูดีสุดๆไปเลยอะ
เต้าหู้เป็นยี่ห้อที่ firm นะ คือล่าสุดไปซื้อมาแบบร้านหนึ่งก็บอกว่าเขา
ถ้าน้องไม่สู้
นางก็บอกว่า firm
แตกเหรอ
super firm ลงกระทะ liquid
อืมเต้าหู้อร่อยอืมอืม
อืมอื ม
รสชาติแบบ homely อะรสชาติเหมือนอี
clean มะ clean เกินปะปะ
รส ไม่ไม่มันโอเค คือปกติอะพี่รู้สึกว่าเดือนมกราอะไรอย่างเงี้ยผ่านไปช้า แต่ปีนี้มันเร็วมากเลยสำหรับพีทอะคือปีนี้รู้สึกแบบไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนกันไหมแต่พี่รู้สึกว่า January ปีนี้แม่งแม่งเร็วมาก
อยู่กับ present มากขึ้น รู้สึกแบบ mindful มากขึ้น ช้าหรือเร็วมันก็
มันก็เป็นไป
เราก็รู้สึกว่าแบบ เออโอเค ผ่านไปแล้วว่ะ มันแล้วแต่กิจกรรมที่เกิดขึ้นด้วยไหมพอ you มีอะไรต้องทำตลอดเวลาหรืออะไรแบบเนี้ย
ปีนี้มีอะไรได้ไปต่อบ้างสำหรับพี่
รายการได้ไปต่อเออ
เฮ้ย
ลอนดอนเป็นเรื่องเล่าได้ไปต่อ คิดว่านะ
เออ
healthy relationship ได้ไปต่อ ทุกรูปแบบต้องไปต่อ toxic relationship
มีเหรอ
มันมันมีเราก็ toxic อุ้ยเธอโอ
หมายถึงเธอ้เป็นคนนั้นที่
ย
toxic
เธอเราทุกคน toxic
ก็อาจจะใช่
พี่ว่าเราทุกคนต้องมี part ที่มัน toxic เราทุกคนต้องมี
อ่าฮะ
part ที่มันเป็น red flag แต่เราจะ recognize มันหรือเปล่าว่าอันนี้มันเป็น red flag แล้วเราจะยอมรับแล้วแก้ไขมันไหม คือ red flag แต่ละอันมันก็สร้างผลเสียต่อคนที่อยู่ด้วยไม่เหมือนกันอ่ะเช่นขี้บ่นบางคนก็มองว่าเป็น
อืม
red flag แล้วอะไรที่มัน toxic ไม่ว่าจะเป็นทั้งเขาหรือเรา ไม่ได้ให้มันไม่ไปต่อแต่พยายามจะ pause มัน
pause แป๊บนึงเธอหุงข้าวอร่อยมากเลยอะ
ว้ายเรื่องจริงปะ
<laughs> จริงจริงจริง
พูดมาพูดให้คนรู้
เธอหุงข้าวอร่อย พี่สนใจมาเป็นผัวหนูไหมคะ
หนูเอาหม้อหุงข้าวพี่ไปเถอะ เป็นหนึ่งที่จะให้ไปต่อด้วยนะสิ่งที่ตั้งใจจะทำนะที่ทำอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
คือการกินข้าวเงียบๆ
คือการกินข้าวแล้วไม่พูด ไม่นั่งกินข้าวแล้วพูดไปด้วย อันนี้ไม่รู้ไม่ต้องเห็นด้วยนะ แต่รู้สึกว่ามันเป็น part ของการพยายามจะแบบฝึก mindfulness นี่เรากำลัง multitasking คราวนี้พอเราอายุเยอะขึ้นเนี่ย ความอันตรายของการสำลักอาหารอ่ะอันตรายมาก เพราะว่าเคยสำลักน้ำทรมานมาก
อืม
แล้วเราก็ได้คำตอบว่ากูทั้งกินน้ำแต่ถูกอยู่ทั้งทำอย่างอื่นนะก็เลยอยากดึงอันนี้กลับมา
ดื่มน้ำ งั้นพี่สามารถเริ่มต้นด้วยการพูดอย่างเดียวไม่กินแล้วเดี๋ยวน้องกินอย่างเดียวให้พี่พูดดีไหม
ดีอย่างนี้ทำได้เลย
ของพีทสิ่งที่ได้ไปต่อ สองพันยี่สิบหก ของพีทคือการทำกับข้าว อยากพาเขามาด้วยอีก พีทว่าคนที่ติดตามพีทอาจจะเห็นแหละว่ามาจากขากขากคือจริงๆเวลาพีททำกับข้าวพีทจะถ่ายคลิปชื่อครัวขากขากซึ่งคือมันมีที่มาว่าเพราะว่ามันขากคือมันกากน้องมาจากจุดที่แบบผัดกะเพราแล้วโยนกะเพราลงไปทั้งต้นอะแล้วแบบน้องไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำกับข้าวต้องชิม คือเข้าใจว่าคนที่ทำอร่อยคือไม่ต้องชิม คือแต่ว่ามันก็พัฒนามาเรื่อยๆเราพี่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งดีๆที่ควรได้ไปต่อ จริงๆมันไม่ได้ใช้เวลานาน แต่เราชอบแบบเราติดสะดวกเกิน เอะอะกดเอะอะสั่งเอะอะอะไรอย่างเงี้ย น้องก็เลยอยากให้เขามาต่อด้วยกัน เอออุ๊ยขอบคุณค่ะเฮีย
สิ่งที่ได้ไปต่อคือการแบ่งปันเนี่ยเรียนรู้จากพอลนี่เมื่อกี้นิสัยเมื่อกี้เนี่ยเป็นนางนะไข่เจียวเหลือแค่เนี้ยก็คือแบ่งแล้วก็ให้อีกคนหนึ่งมีอีกสิ่งหนึ่งที่ได้ไปต่อ
คือ
รับลูกค้าเฮ้ย
เออ รับได้อีกเหมือนที่อายิโนโมโตะเป็นผู้ใหญ่ใจดีของเราในคลิปนี้ ซึ่งคุณลูกค้าน่ารักมากชีก็คือบอกว่าอยากให้เราแค่มาแบบพูดคุยกันแบ่งปันความสุขความอบอุ่น อย่างเงี้ยให้กับทุกคน เขาอยากจะชูเรื่องการแบบรักสุขภาพทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจ
สำคัญนะสุขภาพใจอ่ะ
กินดีมีสุขเริ่มง่ายๆ ที่อย่างเงี้ยการทำอาหารมื้อเล็กๆ การได้ใช้เวลา quality time กับคนที่เรารัก
ได้ข่าวว่า ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นี้อายิโนโมโตะเขาจะมีอีเวนต์
ชีจะเป็นอีเวนต์ Eating is a Miracle Self Love Food Fest ที่สยามสแควร์ซึ่งงานนี้ชีจะรวมร้านอร่อยกิจกรรมดีๆ ที่ชวนทุกคนมาพักใจนะคะ แล้วก็จะจูงมือกันกลับไปด้วยความรู้สึกดีๆ ที่เกิดขึ้น อีเวนต์ Food Fest ก็ไปเจอกันได้ สามารถไปติดตาม detail ต่างๆ ของเขาเนี่ยได้ที่ Facebook ชื่อ Ajinomoto Green ได้กินดี
ยอด
ถ้าจะให้เลือกหนึ่งคำที่ manifest ตัวเองในปีนี้คือ คุณจะเลือกคำว่าอะไร เต้าหู้
Health เอาแค่นี้เลย เพราะนี้อยู่ในวัยที่มันมีหลายอย่างที่ต้องการแหละ แต่ถ้ากลับมาที่สุขภาพไม่ดี เออพี่ว่ามันพูดได้ทั้งสุขภาพกายกับสุขภาพใจ ถ้ามันไม่ดีเนี่ย สิ่งที่มีอยู่มันที่ทำมาอย่างเงี้ย มันอาจจะไม่มีประโยชน์อะไรขนาดนั้น เข้าใจแล้วที่เวลาเขาแบบว่าโอ๊ยขอให้ไม่ปวดหลังนะมึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือที่สุดแล้วเพราะว่าถ้าร่างกายมันแข็งแรงอะแต่ว่านี่ขอเสริมว่าสุขภาพจิตด้วย
เออเออเออ มันคือเท่านี้
คือถ้าทั้งสุขภาพกายกับสุขภาพจิตมันแข็งแรงอะ
เออ
มันมีแรงกายแรงใจไปทำอะไรได้เยอะโคตรเลย แต่ถ้าสองอย่างนี้ไม่ดีอ่ะ มันแบบมันส่งผลกระทบแบบหลายมิติมากอ่ะอ่ะของหนูอ่ะแล้ว
ความสุขกับสิ่งเล็กๆ
เอ๊ะ
กับสิ่งเล็กๆ ง่ายๆ อย่างแบบเนี้ยนั่งกินข้าวด้วยกัน
แล้ววันนี้มีความสุขมา
ขอคิดดูก่อน มี เนี่ยก็แค่เนี้ยแบบมี conversation ดีๆ มีแบบทำอาหาร joy ๆ เจอสิ่งดีบ้างไม่ดีบ้างแต่ก็ยังมีความสุขอะ
ขอให้มันเกิดขึ้น คือต่อให้ไม่ต้อง manifest จริงๆ การที่จะดื่มด่ำกับความสุขเล็กๆ รอบตัว
อืม
มันก็เป็นสิ่งจำเป็น อันนี้มันเป็นสิ่งจำเป็นเลยล่ะ skill ที่อยากให้ทำให้ได้
คือว่ามันพูดง่ายอยากมีความสุข
ถูกถูกถูก
ขอให้มีความสุข
ถูกถูกถูก
มันมันเป็นสิ่งที่พูดง่ายแต่หลาย ๆ คนอาจจะ struggle คล้ายๆพีเรารู้ว่ามันมีความสุขแต่เรารู้สึกไม่ได้
อืมอืม
manifest ให้รู้สึกได้ให้มันเกิดขึ้น
ให้มันเกิดขึ้น
แล้วก็แบบอยากเป็นกำลังใจให้ใครที่ฟังอยู่แล้วอาจจะเจอสิ่งเดียวๆกัน ก็อยากอยากให้มันแบบเออเกิดขึ้นกับทุกๆคนไปด้วยกัน
เนอะ นะคะ
พูดถึงเรื่องอีความสุขเนี้ยเราถ้าใครที่รู้สึกว่าความสุขมันไกลอะสิ่งหนึ่งที่พีค้นพบคือ when in doubt อะ just eat มันฟังดูแบบว่าผิวเผินนะ
ปิดเพลงอีที่มันตื่นเต้นก่อนแต่มันใช่เลย
ยิ่งช่วงหลังๆอะไรอย่างเงี้ยจะมีน้องๆเข้ามาคุยเยอะว่าแบบเออรู้สึกแบบวันนี้รู้สึกดิ่งดาวหรือเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยเจอ hormonal hit
มะละกอไหมเนี่ยมีมะละกออยู่
กินไม่เป็น
What
<laughs> ไม่ get อันเนี้ยจริงๆเป็นคำแนะนำที่มาจากจิตแพทย์น้องรู้ป่ะ
ลดมาอันนี้ดีเห็นด้วยล้านเปอร์เซ็นต์
เรารู้สึกว่าความสุขมันห่างไกลจังเลย มันสัมผัสยากจังเลย บางทีเสียงในหัวเรามันทำให้เราไปถึงอะไรพวกนี้ยาก หรือบางทีเราแบบขึ้นปีใหม่เราจะพยายามไปตั้ง goal ให้ใหญ่ เป้าหมายใหญ่มาก แล้วพอเราไปถึงบ้างไม่ถึงบ้างมันก็ fail มันก็คือเรา complicate life with things in our head a lot อะก็เลย
ไม่ใช่ฉัน
when in doubt เหมือนที่เธอเคยเล่าว่าวันไหนนะที่เธอแบบ
มาจากญี่ปุ่น
have a bad day ไม่ว่าหรืออะไรสักอย่างแล้วเธอก็แบบกินแตงโม
ใช่ ฉันมีความสุขมาก
แล้วเธอก็แบบ
วันนั้นแตงโมทำให้ฉันแบบ
เธอรอดมาได้ด้วยแตงโม
ฉันรอดวันนั้นฉันแบบว่าอีดอกต่อไปนี้เวลาฉันเศร้าปุ๊บฉันกินแตงโมเลย
พอตอนนั้นเหมือนคุยเรื่องความสุขแล้วรู้สึกว่ามันยากเขาก็เลยถามว่าชอบกินอะไร ฉันเลยบอกว่าส้มตำแล้วเขาก็บอกว่าพรุ่งนี้คุณพีชกินส้มตำนะ ร่างกายเรามันมหัศจรรย์กว่าที่เราคิด อาหารเข้าปากลงท้องปุ๊บทุกอย่างปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรอะไรจะดีขึ้นเออ
แล้วอันนี้เห็นด้วยมากเวลาแบบดาวเลยบางทีแบบหาอะไรอร่อยๆกินจะบอกทุกคนรอบตัวเสมอ
ใช่ บิลค่าชาบูมาสองพัน
เดาบ่อยเกิน และรายการ Deep Talk กับน้องลูกพีชและลูกกอล์ฟวันนี้รายการใหม่
ที่ดอกอิ่มละ
รายการคุยจนอิ่มที่จริงๆเรามีรายการแทรกตลอด
เออ ใช่เราเป็นรายการใหม่ๆไปเรื่อยๆใช
คือรายการใหม่มันเกิดขึ้นตลอดเลย รายการแบบว่าล่าแกลี่ก็หนึ่ง
่ ใช่ใช่
เล่นเกมผีล่าแกลี่หนึ่ง อี พี แล้วจบ Bitch Gary bitch
ยังไงปิดละ
ก็วันนี้ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จมาก วันนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ
ก็ได้มาความสุขเล็กๆของกะทิที่ได้
นะคะ
เก่าไปพักวันนี้เก่าไม่หยุดเลยอะ
แล้ววันนี้รายการสเก็ตข่าวนะก่อนจะคุณลอนดอน
ยังไงฝากกิจกรรมดีๆของทางอายิโนโมโตะเอาไว้ด้วยนะคะ
แล้วนี้
ทุกคนไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจของอายิโนโมโตะเลยนะ กรีนได้กินดี
นะคะ
ของซีนะจ๊ะ รวมถึงอีเวนต์ของเขาที่สยามสแควร์ด้วยนะคะ
นะคะขอบคุณอายิโนโมโตะนะครับที่มาสนับสนุนรายการสเก็ตข่าวจากลอนดอนวันนี้นะครับตาตากตาตา ก่อนลากันไปเก็บจานไปล้างจาน อยากจะชวนทุกคนมาลองทบทวนดูว่ามีอะไรที่เรากิน หรือว่าไปทำละรู้สึกมันแบบ
เออ comfort
เออเป็นแบบความสบายใจของเราจังเลย
ลอง reflect แล้วลองคอมเมนต์บอกกันดูได้ว่าจริงๆแล้ว comfort ของทุกคนมันประมาณไหนความสุขของพวกเธอหน้าตาอย่างใด
แบบ happy ความสุขของฉันในการได้อยู่เพื่อกินสิ่งนี้แตงโม หายากมากเลยแตงโมที่มันอร่อยอร่อยจุยซี่อ่ะ
อ่ะ ลองบอกดูนะคะ
bye ครับทุกคน bye
จ้า
วันนี้เห็นแล้วนะครับว่าผมทำได้ รายการเก่ามาก พีชชี่
อ๋อ
มันนี่ manifest อย่างเดียวไม่ได้แล้วนะ
คือ
ต้องทำให้มันเกิดขึ้น ชีวิตนี้ตั้งแต่เกิดมาสร้าง
อ่า
YouTube เนี่ย สร้างความสุขให้คนนับล้านทำให้คนหัวเราะนับล้าน ต้องทำให้ตัวเองมีความสุขให้ได้
เอออย่าจับร้องไห้เลยร้องไห้เลยมือตาบาดน้ำตาไหลเลยอย่ามาจับตอนนี้
น้ำตา ตาติกตากระเด้นะ สะเก็ดข้าว Ajinomoto มาก
ก็กระกระกระเด้